สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ รายเดือนนะ ประจำเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มเปิดนะคะไพ่นะคะ โดยใช้ไพ่ Oracle ก่อนนะคะ ก็จะมีเอ่อ Romance Angels นะคะ เป็นสำรับแรกนะคะ แล้วก็จะทำนายด้วยไพ่ tarot นะคะ แล้วก็ต่อด้วย Angel Answer นะคะ สำหรับช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ หน้าไพ่อาจจะสลับข้างกันได้นะคะ ระหว่างเจ้าชะตาแล้วก็ชาวสองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะ พลังงานดีมากนะคะสำหรับคุณกรกฎนะคะ ในเดือนธันวาคมนะ คุณได้พลังงานนะคะ worth waiting for นะคะ stay optimistic about your love life นะคะ แล้วก็ it is safe for you to love นะคะ ก็ความรักความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาคุณและคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะ มีเรื่องแบบผิดใจกันเองบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องปัญหาชีวิตส่วนตัวของคุณกรกฎเองก็ได้นะคะ ที่มันผ่านมาไม่ค่อยจะสู้ดีแต่ว่า จากเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคมนี้นะคะ ไปจนถึง ปลายปีนะคะ หรือว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเมย์มองว่าพลังงานดีขึ้นนะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้เนาะ Worth waiting for นะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่ว่าคุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเหลือเกินนะคะ ที่คุณรอคอยหรือว่าให้โอกาสคนรักคนนี้นะคะ ก็มันจะมีช่วงเวลาที่คุณปรับความเข้าใจกันได้ ช่วงเวลาที่ความรักเนี่ยมันมาถึงจุดที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็พลังงาน stay optimistic about your love life นะคะจักรวาลก็บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันยังมีสิ่งที่มันเป็น positive มากกว่า negative ดังนั้นก็อยากให้มองความสัมพันธ์ในแง่บวกนะคะ ถ้าคู่ไหนที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตคู่ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังอยากให้ยังมองความรักในแง่บวกอยู่นะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ it is safe for you to love นะคะ อย่างที่บอกว่าปัญหาที่ผ่านมาเยอะเหลือเกิน หรืออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของแต่ละฝ่ายเยอะเหลือเกิน แต่ว่ามันปลอดภัยค่ะที่จะยังรักนะคะ หรือว่าร่วมทางกับคนคนนี้อยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เพิ่งคุยกันนะคะ เป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนกันนะ หรือถ้าคู่ไหนแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะคะ มันปลอดภัยนะคะ ที่คุณจะไปต่อกับเขานะคะ ก็พลังงานดีมากและพลังงานบวกได้เลยนะคะ ถือเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะกันที่ไพ่ tarot นะคะ โดยเมย์จะใช้นะคะ Golden Art Nouveau นะคะในการเปิดไพ่นะคะ รายเดือนเนาะ เมย์จะเปิดทั้งหมด แปด ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายในแต่ละตำแหน่งนะคะ ให้คุณกรกฎแล้วก็ชาวสองได้ฟังนะคะ เอ่อ เผื่อสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเคยเปิดผ่านมาที่ช่องเมเม่ครั้งแรกจะได้เข้าใจนะคะ ในแต่ละตำแหน่งนะคะ ว่ามีความหมายอย่างไรนะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ตำแหน่งตัวตนของคุณกรกฎนะคะ ได้สามถ้วยนะคะ ตำแหน่งตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือว่าคู่สมรสของคุณนะคะ ได้ไพ่ Knight of Swords ที่กลับหัวนะคะ ตำแหน่งอุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ได้พลังงานสามคทา ตำแหน่งพลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ ได้เป็นเด็กถือถ้วยนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะ สิบถ้วย มุมมองที่เขามองคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญกลับหัวนะคะ ปัจจัยภายนอก อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นสองถ้วยที่กลับหัวนะคะ บทสรุปนะ เมย์จะเปิดให้หลายใบนะคะ โอเคค่ะ ใต้สำรับของคุณนะคะ เป็นไพ่สี่คทานะคะความสัมพันธ์ที่มั่นคงกำลังจะมาถึงแล้วสำหรับคู่ของคุณที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมันมีเรื่องราวที่สั่นคลอนชีวิตคู่หรือว่าชีวิตรักของคุณนะคะ เยอะแยะมากมายในปีนี้นะคะ แต่คุณสองคนยังยืนหยัดจับมือกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถือว่าคุณผ่านบททดสอบยากๆไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้มันจะมีแต่ challenge ที่มันง่ายกว่าเดิมนะ แล้วก็จากนี้ไปนะคะก็อาจจะช่วยเหลือกันนะคะ ขจัดปัญหาทุกอย่างอุปสรรคทุกอย่างนะคะ ให้หมดไปได้นะ แล้วก็ได้ลงเอยกันสักทีนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็นสี่คทาที่มันตั้งตรงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มคำทำนายให้คุณนะคะ จากใบแรกเลยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณกรกฎนะคะ คุณได้สามถ้วยนะคะ ในเดือนนี้เตรียมตัวพบกับความน่ายินดีนะคะ ในในส่วนของชีวิตของคุณนะ ถ้าพูดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องชีวิตคู่ก่อนก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองอะไรนะคะ ก็อาจจะเป็นงานปีใหม่ก็ได้หรือว่าเอาตรงๆคุณอาจจะได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวมีงานรื่นเริงมีความสุข แล้วก็อาจจะได้โชคลาภนะคะ ได้รางวัลได้ของขวัญปีใหม่อะไรแบบนี้ เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ รอรับรอฟังข่าวดีนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีจาก โซเชียลคุณนะคะ อะไรที่กลุ่มของ connection ของคุณต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าสังคมอะไรใดๆ ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เนาะส่วนเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาชื่นมื่น ช่วงเวลาปรับความเข้าใจ ช่วงเวลาที่แฟนเอาของขวัญมาให้ หรือว่ากลับมาง้อนะคะ ก็ดีใจด้วยพลังงานบวก คุณจะ happy แหละในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะ พลังงานของแฟนคุณนะคะ หรือว่าคู่สมรสคุณเนาะ เขายังเป็นอัศวินที่กลับหัวอยู่นะคะ ไม่มองว่าจริงๆในใจเขาเนี่ยอยากที่จะแก้ไขทุกปัญหา อยากจะทำให้ความรักเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ ทันทีทันใด แต่ว่า ด้วยอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ หรือว่าปัจจัยภายในผสมผสมกันเนี่ยนะ มันทำไม่ได้ดั่งใจนะคะ เขาก็ต้องรู้สึกหงุดหงิดหน่อยนะคะ ในช่วงของธันวาคม จริงๆอ่ะ ถ้าเขาทำอะไรเพื่อคุณน่ะ แล้วทำให้คุณดีใจอ่ะ อยากให้รู้นะว่าเขาอยากทำให้คุณมากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังติดขัดติดปัญหาอยู่นะ ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงเอ่อเขาอาจจะอยากถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกันนะ เมย์มองว่าเขาอาจจะอยากยกระดับความสัมพันธ์นะคะ ให้มันมากกว่านี้นะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคบกันเป็นคนคุยเนี่ย เขาอาจจะอยากได้คอมมิตเมนต์เป็นแฟน ได้สถานะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคบกันเป็นแฟน เขาอาจจะอยากแต่งงานนะ ใน ในเดือนนี้นะคะ เขามีความอยากที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าเอ่อมันยังทำไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ค่ะ เรามาดูที่อุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์บ้าง สิ่งที่ต้องระวังมันมีไพ่สามคทาอ่ะเมย์เพิ่งพูดไปว่ามีฝ่ายหนึ่งอยากจะยกระดับความสัมพันธ์ หรือว่าอยากทำอะไรบางอย่างแต่ยังทำไม่ได้ ต้องระมัดระวังความใจร้อนนะคะ ตรงนี้มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายของชาวสองนะคะ ฝ่ายของแฟนของคุณกรกฎที่อยากที่จะทำอะไรในอนาคตอ่ะ อยากจะวาดฝันวางแผนจะทำอะไรแต่อยากทำไม่ได้ ถ้าคุณผลักดันมันมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้องการคอมมิตเมนต์หรือว่าเรื่องการเรื่องงานอะไรต่างๆนะคะ เรื่องในครอบครัว สมมุติถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องในครอบครัว อย่าเพิ่งวางแผนอะไรที่มันไกลเกินไปนะคะ มันอาจจะเฟล มันอาจจะแบบอึดอัด ถ้ามันทำไม่ได้ดั่งใจ ตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ พลังงานที่มีร่วมกันดีมากนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วย ซึ่งแปลว่าคนที่รู้ใจตัวเองแล้ว ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกตะกอนทางความคิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ผ่านมาคุณก็มีปัญหาพอสมควรนะคะ อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวของคุณกรกฎหรือว่าของคู่ของคุณหรือว่าปัญหาระหว่างกันเองนะคะ ความเครียดทำให้คุณสองคนทะเลาะกันได้นะ ปัจจุบันเนี้ยคุณสองคนแยกแยะนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาภายนอกกับความรักความสัมพันธ์ได้แล้ว แล้วก็ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอยากจะไปต่อ อยากจะรักกันแบบให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นนะคะ ดังนั้นเด็กถือถ้วยก็หมายถึงคนที่รู้ใจตัวเอง รู้ว่าตัวเองรักกัน แล้วก็อยากจะทำดีให้กับคู่ของตัวเองนะคะ ดีใจด้วยพลังงานบวกมากสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะไพ่สิบถ้วยนะคะ ชีวิตรักชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะการสมหวังการลงเอยกันเขาอยากที่จะบอกคุณว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์มันไปถึงจุดนี้แล้วนะต่อจากนี้ไม่อยากให้ทะเลาะกันไม่อยากให้ มีการรอคอยที่จะแบบลงเอยหรือว่าการบาดหมางไม่ได้เคลียร์ปัญหาอะไรแบบนี้ไม่อยากให้มันมีแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าบางคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยอยากจะแต่งงานนะสำหรับคู่คุณนะคะสอดคล้องกันเลยค่ะ สิ่งที่เขามองคุณมุมมองที่เขามองคุณในตอนนี้เขามองว่าคุณ take it slow มากเลยคือคุณกรกฎเป็นคนที่ดึงเกมช้านะคะเมย์มองว่า คุณอาจจะไม่ได้รีบเท่าเขาอะนะคะถ้าเกิดว่าคุณ เป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานเมย์ก็มองว่าคุณอยากจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปก่อนอยากดูทรงก่อนว่าโอเคมีปัญหากันพอกลับมาคืนดีกันเนี่ยเขาจะดีได้กับเราถึงขั้นไหนนะคุณไม่ได้รีบอะนะคะมีความรอบคอบนะทีนี้เขาเนี่ยใจร้อนอยากจะให้คุณเนี่ยรับรักเขาหรือว่า สมมุติถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วก็คือเขาอยากจะให้คุณหายงอนอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าแยกกันอยู่ก็อยากให้กลับมาอยู่บ้านเดียวกันอะไรแบบนี้แต่คุณยังไม่พร้อมนะคะเมย์มองว่าคุณกรกฎนะยังอยากที่จะแบบพิสูจน์เขาให้นานกว่านี้หน่อยอะไรแบบนี้นะก็เป็นสิ่งที่เขามองคุณในตอนนี้นะเขามองว่าคุณดึงเกมช้านั่นเองนะคะอาจจะไม่ทันใจเขานะทีนี้เรามาดูอิทธิพลภายนอกบ้างนะคะคุณได้สองถ้วยนะคะที่กลับหัว อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคนที่จะมาเป็น partner นะคะในในส่วนของการงานนะคะลูกน้องเจ้านายอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาการเข้ากันไม่ได้ไม่เข้าใจผิดใจนะคะหรือว่าขัดผลประโยชน์นะตรงนี้ก็ต้องดูด้วยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความรักก็คือว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอื่นในสังคมเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดนะคะทำให้คุณแบบมีปัญหาในชีวิตขึ้นมาอีกแล้วอะนะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์ได้นะคะคุณอาจจะไปลงกับคู่ตัวเองหรือไม่มีเวลาให้เขาอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของไพ่ถ้วยก็อาจจะหมายถึงลาภผลสิ่งที่รอคอยมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าอาจจะเลื่อนนะคะก็ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่หรือว่าชีวิตรักได้นะคะควรจะแยกแยะนะนี่ไม่บอกทุกครั้งเลยว่าเราไม่ควรจะให้อิทธิพลภายนอกมันมีผลต่อความสัมพันธ์ของเรานะคะไม่ว่ายังไงก็ตามนะ สองถ้วยกลับหัวอาจจะหมายถึงมีคนบางคนที่พยายามจะแยกคุณออกจากกันก็ได้นะคะอันนี้ก็อย่าหูเบาอย่าฟังคำพูดคนอื่นนะคะให้ฟังคำพูดของคู่ตัวเองเท่านั้นนะคะค่ะทีนี้เรามาดูบทสรุปบ้างเดี๋ยวไปอ่านทีละใบนะคะ เริ่มมาจากสามดาบนะคะตรงนี้อย่าตกใจเป็นพลังงานเก่านะอย่างที่เมย์บอกว่าคุณสองคนนะมีปัญหากันเยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือว่าปัญหากันเองนะ ปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นถึงสามดาบแบบนี้แล้วนะคะอันนี้คือพลังงานเก่าที่บอกเล่าเรื่องราวนะว่าคุณและทั้งคู่เนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาแต่ว่าคุณสองคนไม่เคยปล่อยมือกันต้นรักของคุณยังคงอยู่คุณสองคนยังดูแลความรักความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะคะไม่ได้แบบว่าปัญหาไม่ได้ทำให้คุณต้องเลิกกันนะก็ยังมีความอดทนให้แก่กันเยอะถึงแม้ว่าปัญหามันจะเยอะนะคะมีไพ่สองเหรียญนะคะ ก็ในเดือนธันวาคมอย่างที่บอกอาจจะยังต้องดิวกับปัญหาอยู่นะ แต่มันเบาบางลงไปมันเริ่มดีขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องทำงานไปด้วยดูแลความสัมพันธ์ไปด้วย อาจจะรู้สึกบางทีต้อง juggling นะคะ ระหว่างสิ่งสำคัญสองสิ่ง แต่ว่าไม่ต้อง worry นะคะ พลังงานเริ่มดีขึ้นแล้วนะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองมาก ถ้ามีเวลาก็ให้คนรักบ้างนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ทำงานไป ไม่มองว่าเขาและคุณมีความเข้าใจกันดีแล้วแหละนะคะไพ่เด็กถือถ้วยเนาะพลังงานนะคะสองคทาที่กลับหัวนะคะ อนาคตยังไม่แน่นอนอย่างที่บอกนะ คู่ของคุณเนี่ยเขาอยากได้ความแน่นอนอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับชีวิตคู่หรือว่าเกี่ยวกับชีวิตสมรส แต่ตัวคุณน่ะยังไม่พร้อมนะคะ เมย์ยกตัวอย่างเพิ่มแล้วกันสมมติถ้าคุณแต่งงานกันแล้วเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยสามีหรือภรรยาคุณก็อาจจะอยากซื้อบ้านซื้อรถวางแผนอนาคตอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณกรกฎอาจจะบอกว่าเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งรอรอดูสถานการณ์เศรษฐกิจก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตที่ยังไม่มั่นคงแน่นอน ถ้ายังไม่ได้แต่งงานนะ ก็คืออีกฝ่ายอยากได้ commitment แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ชัดเจนอยากดู นิสัยใจคอกันให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงว่าจะมี commitment อะไรที่มากไปกว่านี้ ก็ประมาณนี้นะ คือตอนนี้ความสัมพันธ์มันตรงกันระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงกันทั้งหมดทุกเรื่องนะคะ ยังไงก็ต้องค่อยๆปรับกันไป แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยดูจากไพ่ Romance Angel เนี่ยมันพลังงานมันดีหมดเลยนะคะ ยังไงก็รับพลังงานบวกตรงนี้ไว้ก่อนละกัน มันจะเกิดขึ้นนะคะ กับชีวิตรักของคุณในอนาคตนะคะ ให้เวลานิดนึงเนาะ ค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็น Angel Answer นะคะ ก็ จักรวาลนะคะ จะมีคำตอบนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวกรกฎนะคะ วันนี้นะคะอ่านในช่วงกลางคืนนะคะ แสงไฟจะสลัวนิดนึง แล้วถ้าเกิดว่าภาพมันกระตุกต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีกล้องมันจะโฟกัสนะคะ เวลาที่เรามีการเคลื่อนไหวนะ ถ้าเกิดว่าแสงไม่พอมันก็อาจจะ กระตุกนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ค่ะ เรามาดูที่พลังงาน Angel Answer กันนะคะ คุณได้ไพ่ Opportunity นะคะไพ่ Yes แล้วก็ Abundance นะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะ ในในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคู่ไหนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหนักเนี่ย opportunity อาจจะหมายถึงโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะ ที่จะมีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกรกฎหรือว่าฝ่ายคู่นะคะ ก็รอรับโอกาสดีๆนะคะ อะไรที่แบบได้เฉลิมฉลองอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขตรงนั้นนะคะไพ่ yes หมายถึงการสมหวัง แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรในใจนะคะคำตอบคือ yes นะคะ ก็คำตอบคือใช่ ถ้าคุณไม่มีคำถามอะไรในใจที่แบบเฉพาะเจาะจง yes ก็หมายถึงการสมหวังการประสบความสำเร็จนะคะไพ่ abundance นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับสำรับของ Angel Answer เลยก็คือการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ สุขภาพ การงานการเงินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะคะ พลังงานดีมากๆ แล้วก็เป็นพลังงานดีที่จักรวาลส่งมาให้คุณในช่วงสิ้นปีด้วย ถือเป็นของขวัญปีใหม่อย่างแท้จริงนะคะ ยังไงก็รับพลังงานบวกตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ ทั้งชาวส่องแล้วก็ชาวกรกฎเองนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านเลยนะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ยังไงถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องเมย์เนี่ยมีคอนเทนต์เกี่ยวกับดวงหลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงทั่วไปแบบนี้นะคะ จะมีทั้งรายปักษ์รายเดือนนะคะ สำหรับดวงคนรอรักเก่าก็มีนะคะ คนที่เลิกขาดแล้วแล้วยังรอคู่อยู่นะ มีดวงคนโสดสนิทด้วยนะคะ แล้วก็มีดวงความรักรายวันนะคะ ซึ่งคุณติดตามชมได้ทุกวันนะ เมย์ลงคลิปให้ทุกวันเวลาสี่ทุ่มนะคะ ยังไงก็ติดตามชมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ